สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ในโลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การเดินทางด้วยรถยนต์อัตโนมัติกลายเป็นหนึ่งในหัวข้อที่น่าตื่นเต้นที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยบริษัท Zoox หนึ่งในบริษัทผู้บุกเบิกด้านรถยนต์แท็กซี่อัตโนมัติ ซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การเป็นเจ้าของของ Amazon ได้เข้ามาเติมเต็มวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างระบบการเดินทางที่ปลอดภัย สะดวกสบาย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Zoox ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์ไร้คนขับธรรมดา แต่ถูกออกแบบให้เป็นหุ่นยนต์แท็กซี่อัจฉริยะที่สามารถขับเคลื่อนได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องมีคนขับอยู่บนรถ การออกแบบของ Zoox โดดเด่นด้วยรูปทรงที่กระทัดรัด การจัดที่นั่งแบบหันหน้าเข้าหากัน และระบบเซ็นเซอร์รอบคันที่สามารถตรวจจับและประเมินสภาพแวดล้อมรอบตัวรถแบบเรียลไทม์ ระบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุที่เกิดจากมนุษย์ แต่ยังช่วยให้การจราจรคล่องตัวและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งนี้การที่ Amazon เข้าซื้อ Zoox ทำให้บริษัทมีทรัพยากรด้านเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานที่เข้มแข็งมากขึ้น การลงทุนนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของ Amazon ในการขยายขอบเขตธุรกิจไปสู่การให้บริการขนส่งอัตโนมัติในเมืองใหญ่ โดยเฉพาะในเขตที่มีการจราจรหนาแน่น ซึ่งการใช้รถแท็กซี่อัตโนมัติสามารถช่วยลดความแออัด ลดมลพิษ และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารทุกคน นอกจากนี้ Zoox ยังเป็นตัวอย่างของการผสมผสานระหว่างปัญญาประดิษฐ์ การเรียนรู้ของเครื่อง และการออกแบบยานยนต์อย่างลงตัว ระบบ เอ ไอ ของ Zoox สามารถคาดการณ์พฤติกรรมของผู้ใช้ถนนอื่นๆ ทั้งคนเดินถนน รถจักรยานยนต์ และรถยนต์คันอื่นๆได้ ทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยและราบรื่นมากขึ้น ถึงแม้ว่ารถแท็กซี่อัตโนมัติยังอยู่ในขั้นทดลองและการนำไปใช้จริงอาจเผชิญความท้าทายหลายด้าน เช่น กฎหมายความปลอดภัย การยอมรับของผู้โดยสาร และปัญหาสภาพถนนในเมืองใหญ่ แต่ Zoox ก็ได้สร้างมาตรฐานใหม่ในการพัฒนายานยนต์อัตโนมัติ และจุดประกายความหวังถึงโลกที่การเดินทางสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยยิ่งขึ้น การมี Amazon เป็นเจ้าของ ยังเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ลงทุนและผู้ใช้บริการว่าเทคโนโลยีนี้จะมีโอกาสเติบโตและเข้าถึงผู้คนเป็นจำนวนมาก